สวัสดีค่ะ สวัสดีเช้าๆ อากาศเย็นๆหนาวๆเลยนะคะ ที่นี่อุดรธานีค่ะ ซึ่งหนาวมาก <laughs> ตื่นเช้ามา แล้วก็ค่ะ เห็นเพื่อนๆพี่ๆ หลายท่านแบบเริ่มเป็นกังวลเรื่องบอนหน้าหนาวนะคะ เริ่มเป็นกังวลเรื่องบอนหน้าหนาววันนี้นะคะ เฟิร์น จะพามาดู โอ้ยมีขี้มูกด้วย <laughs> ม้ากัณฐกะนะคะ ใครที่บอกว่า เออน้องเฟิร์นคะบอนหน้าหนาวอาการมันจะเป็นยังไง หน้าหนาวนอกตู้กับหน้าหนาวในตู้ต่างกันไหมนะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูกันเต็มๆเลยว่าหน้าหนาวนอกตู้หน้าอย่างนี้ค่ะ ซึ่งต้องบอกก่อนว่าที่ทุกท่านจะเห็นดังต่อไปนี้อายุเท่ากันนะคะ อายุเท่ากัน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไปก่อนที่เราจะไปดูฝากกดไลค์กด subscribe กดคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้ใบเฟิร์นด้วยนะคะเรากลับกล้องหลังไปเลยค่ะ เราจะพามาดูก่อนนะคะว่าต้นที่เราจะไปหยิบมาเนี่ยมีสแลนนะคะสแลนตัวนี้จะอยู่ที่ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เนาะ แล้วก็จะมีสแลนคุมข้างด้วย ด้านหลังก็จะเป็นต้นไม้นะคะนี่คือโกโก้ชุมพรหนึ่งไซส์ใหญ่นะคะ แล้วก็จะมีเนี่ยอ่ะอาการก็จะเป็นประมาณนี้นี่คือบริบทของเขา ดังนั้นใครที่วางใต้ต้นไม้ใหญ่นะคะ อาการก็จะเหมือนกันนี่แต่เนี่ย น่าจะแบบต้นไม้ใหญ่มาก <laughs> นึกออกไหมเพราะว่ามันแบบค่อนข้างจะไม่มีแสงเข้าจากฝั่งไหนเลยนะคะม้ากัณฐกะตัวแรกทำทะดะดำทำทำ ทำทำทำนี่คือม้ากัณฐกะใบเฟิร์นเองค่ะ สภาพเป็นแบบนี้เลย อึ๊บ หนาวแล้วหนาวนี่อันตัวนี้คือ นี่คือจากสภาพประมาณสิบกว่าใบเลยนะ นี่คือพอเข้าหน้าหนาวนอกตู้อาการเขาจะเป็นแบบนี้เลย นี่คือหนาวนอกตู้นะคะ ซึ่งม้ากัณฐกะตัวที่สองที่จะพาทุกท่านไปดูนะคะม้ากัณฐกะตัวที่สองที่จะพาทุกท่านไปดูนะคะเรามีสแลนค่ะ เรามีสแลนตัวนี้ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ไม่ใช่หรอก เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เท่ากันนะคะแต่ว่าตรงนี้อากาศจะปลอดโปร่งปลอดเลยนะคะแดดแสงเข้าแน่นอนฝั่งนี้ก็จะมีแสงเข้าจากฝั่งนี้แล้วก็อีกฝั่งหนึ่งคือแสงจะเข้าจากฝั่งนี้นะคะม้ากัณฐกะตัวนี้กัดสีสวยมากเป็นไม้นอกตู้แต่ตินิดนึงนางใบน้อยนะคะ <laughs> ซึ่งต้องบอกก่อนว่าอายุเท่ากัน อายุเท่ากัน นี่เป็นไง ดูสีซะก่อนเจ้ามนุษย์ เห็นสีไหมเห็นสีม้ากัณฐกะตัวนี้ไหม ฮารุฮาระ สวยมากตัวนี้เริ่มกัดชมพูแล้วกัดเป็นเป็นเป็นโทนแบบ ชมพูลองชมพูนี่กัณฐกะแท้นะจ๊ะบอกไว้ก่อนเนี่ยอ่ะจากต้นนี้เป็นสีนี้ อ่าสภาพอากาศต่างกันนะคะอันนี้หนึ่งใบ <laughs> อันนี้อ่าอันนี้มันมีสักสองหัวมั้งถ้าจำไม่ผิด อันนี้น่าจะเป็นจอมหลักมันมีหลายใบอยู่พอสมควรนะคะ ก็อ่ะ เอาไว้ก่อน เดี๋ยวพาไปดูม้ากัณฐกะในตู้ เดี๋ยวพาไปดูม้ากัณฐกะในตู้ไม่ชัวร์ด้วยนะว่าอยู่ตู้ตู้ไหนวะ อยู่ตู้ไหนมาลูกกุ๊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 กแม่เจอแล้ว นู่นเลยเปิดผิดฝั่งเปิดผิดฝั่งเดี๋ยวเราไปฝั่งนู้นกัน ทำทาละแลมทำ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  นี่คือม้ากัณฐกะในตู้ค่ะ ก็ อาการก็จะประมาณนี้เป็นไง สีสวยไหมล่ะเจ้ามนุษย์ เดี๋ยวเราจะพาไปเจอกับเพื่อนๆที่อยู่นอกตู้กันนะ ตัวนี้ก็จะมีอยู่สองต้นนะคะ ต้นหนึ่งก็จะประมาณ สามถึงสี่ ใบนะคะ เข้าสี่ใบสี่ใบแหละ อ่ะสี่ใบทุกต้นเลยนะคะ ทั้งสองต้น นี่ นี่คือม้ากัณฐกะในตู้ค่ะ แล้วก็ต้องขอย้ำทุกท่านเลยนะคะว่าทั้งสามกระถางนี้อายุเท่ากัน อายุเท่ากันจริงๆนะคะ เพราะว่าไอ้ตัวเนี้ยจะแก่กว่าเพื่อนด้วยซ้ำ ตัวนี้มีหัวแก่กว่าเพื่อน ตัวนี้จะเป็นไม้แยกหน่อออกมา เนี่ยเหมือนเหมือนมีเล็กๆตรงนี้ก็แยกฉันก็แยกออกมาอย่างนี้ อ่า และตัวนี้ค่ะ สภาพคือแดดไม่พอแสงไม่พอแต่ใหญ่กว่าเพื่อนเห็นไหม ดูจากลักษณะใบนะคะ ดังนั้นจากการวิจัยนี้พบเห็นได้ว่านะคะ ม้ากัณฐกะ หรือว่าสายพันธุ์อื่นเดี๋ยวจะค่อยๆลองวิจัยดูเนาะ ชื่นชอบตู้ค่ะ <laughs> แต่ลักษณะของเขาเนาะ ตอนนี้อากาศหนาวแล้ว ตัวนี้ที่อยู่นอกตู้โดนแดดเนี่ย โดนแดดอ่าลำไรนะคะ สีเขาอะสวยกว่า สังเกตดู สีของเขาจะสวยกว่า ส่วนม้ากัณฐกะตัวนี้นะคะ ไม่โดนแดดเลยนะคะ โดนอยู่ก็ลำไรเหมือนกันเพียงแต่ว่าอยู่ในตู้ ไม่โดนแดดเลียแบบ เลียแบบ อุ๊ย สวัสดีฉันส่องมาทางนี้นะเจ้ามนุษย์อะไรเงี้ย ไม่โดน ไม่โดนแดดเลียเลย อันนี้คือลูกประคบประหงมเลย อยู่ในตู้เลย จะมีใบเยอะค่ะ ซึ่งตอนนี้ นางแทงใบใหม่มาเป็นที่เรียบร้อยตอนเข้าหนาวนะคะ ไม่มีสีชมพูขึ้นมาเลย อันนี้คือแดดอาจจะไม่พอนะคะ และตัวนี้ค่ะ อยู่ในที่มืดทึบค่ะ มืดทึบเลยค่ะนะคะ ใต้โต๊ะ ใต้ตู้ ใต้ต้นเลยนะคะ ยังมีโครงกัดโคนสีเป็นทรงสีเดิมอยู่ และลงหัวไปเป็นที่เรียบร้อยค่ะ นี่คือนางลงหัวนะคะทุกท่าน นี่คือนางลงหัว ถ้าถ้าเดาไม่ผิดเนาะ อึ๊บ อู้ลึกจัง โอ้ ลงหัวจริงๆด้วยทุกคน ม้ากัณฐกะตัวนี้ลงหัวจริงๆด้วยนะคะ โห นี่ ใหญ่ไหมล่ะ เป็นไง เห็นไหม รากไม่มีเลยนะคะ รากไม่มีเลย นี่คือสภาพของไม้ลงหัวก็จะอาการประมาณนี้นะคะ ดังนั้นฝากไว้ด้วยละกันค่ะ เดี๋ยวเราจะให้ดูสำหรับโซนม้ากัณฐกะ ใครชอบกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe คอมเมนต์เป็นกำลังใจให้ใบเฟิร์นด้วยนะจ๊ะ บ๊ายบาย รักจ้า จุ๊บจุ๊บ